ไว้เดี๋ยวพี่พามาดูแมวที่ห้องนะ <laughs>
เมื่อกี้พี่ปีเตอร์คุยกับใครอยู่หรือเปล่าคะ
เปล่านะพี่ก็นั่งทำงานของพี่อยู่เนี่ย
น้องดาววีคิดสมาย
เอะแต่ฝนได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันอยู่เลยนะคะ
หูแว่วหรือเปล่าฝนไม่มีอะไรหรอก
สงสัยจะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ งั้นตั้งใจทำงานนะคะ ฝนไม่กวนแล้ว
จ้า มาแล้วจ้า <laughs> ฮัลโหลฝน ถึงแล้วใช่ไหมจ๊ะ จ้า ดูแลตัวเองด้วยนะ <laughs> จ้าคิดถึงเหมือนกัน ฮัลโหลฝนเดี๋ยวพี่ไปรับข้าวก่อนนะจ๊ะ จ้าพอดีสั่งอาหารมากินนะจ๊ะ โอเคจ้ะดูแลตัวเองนะ
วามาแล้วค่ะ พี่ปีเตอร์ วันนี้เมียพี่ไม่อยู่เหรอคะ พี่ถึงให้หนูมา
ก็เห็นอยู่แล้วนี่เมียพี่เขาไปต่างจังหวัดอีกตั้งหลายวันเลยกว่าจะกลับ
ถ้าอย่างนั้น เรามาหาอะไรสนุกสนุกทำแก้เบื่อกันดีกว่าไหมคะ โห นี่ห้องนอนพี่ปีเตอร์เหรอคะ ปกติว่าเคยเห็นแต่ในกล้อง
แล้ว เห็นของจริงแล้วชอบไหมล่ะจ๊ะ
อะไรที่เป็นของพี่ปีเตอร์ วาก็ชอบหมดแล้วค่ะ แล้วจะเป็นอะไรไหมคะ ถ้าวาอยากจะขอลองนอนดู วาอยากจะรู้ว่าที่นอนของพี่ปีเตอร์มันจะนุ่มแค่ไหน หืม เตียงพี่ปีเตอร์นี่นุ่มๆนะคะเนี่ย
พี่ก็ตั้งใจให้นุ่มเพื่อรอน้องวานี่แหละจ้า น้องวา ขยับมาใกล้ๆพี่หน่อยสิ
ค่ะ
น้องวา เป็นอะไร ฮะ เฮ้ย ติดเลยวะเนี่ย
พี่ปีเตอร์ พี่เล่นอะไรคะเนี่ย
พี่ไม่ได้เล่นนะ
เอ้า แล้วถ้ามันไม่ใช่ฝีมือพี่ แล้วมันเป็นฝีมือใครล่ะคะ
ฝีมือฉันเอง
ฝน
เมียพี่เหรอคะพี่ปีเตอร์
ไม่ต้องตกใจกันหรอก ฉันไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้น เพราะว่าฉันรู้เรื่องทุกอย่างอยู่แล้ว พี่ปีเตอร์จะไปไหนเหรอคะ
อ๋อพี่มีนัดคุยงานกับลูกค้านะจ๊ะ
ทำไมช่วงนี้พี่มีนัดคุยงานกับลูกค้าบ่อยจังเลยล่ะคะ
อ๋อก็ ลูกค้าเขาเรื่องมากนะสิเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคุยกันไม่รู้เรื่องสักที
ยังไงก็อย่าทำงานหนักเกินไปนะคะ ฝนเป็นห่วง
จ้างั้นพี่ไปก่อนนะบาย
เมื่อไหร่พี่ปีเตอร์จะให้วาไปบ้านสักทีล่ะคะ
เมียพี่เขาอยู่บ้านมาไม่ได้หรอก เจอกันข้างนอกไปก่อนนะ
โห แบบนี้วาก็ไม่ได้สวีทกับพี่ปีเตอร์2 ต่อ 2เลยนะสิคะ
เอาอย่างนี้นะถ้าวันไหนเมียพี่ไม่อยู่บ้านเดี๋ยวพี่จะบอกนะโอเคไหม
ก็ได้ วาจะรอนะคะ
ไว้เดี๋ยวพี่พามาดูแมวที่ห้องนะ
พี่ปีเตอร์ทำแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย
นี่ ฝนรู้มาตลอดเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ หญิงก็ร้าย ชายก็เลว นี่ถ้าฉันปล่อยคลิปพวกนี้ออกไป สังคมเขาจะว่ายังไง
ถ่ายคลิปไว้ด้วยเหรอเนี่ย
ฝนผมขอโทษนะ อย่ามาจานผมเลย ให้อภัยผมเถอะ
ใช่ค่ะ อย่าเอาคลิปนั้นไปเผยแพร่เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นฉันถูกไล่ออกจากงานแน่
มาคิดได้ตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วล่ะค่ะ ถ้าหลุดออกไปได้แล้ว ก็ไปเจอกันที่ศาลนะคะ
เจอกันที่ศาล ถึงขั้นฟ้องกันเลยเหรอ
สวยแล้วฉัน ฝน ฝน ฝนกลับมาก่อนฝนผมขอโทษอย่าทิ้งผมเลยนะ
เป็นเพราะพี่นั่นแหละฉันถึงต้องมาเจอจุดจบแบบนี้
เฮ้ยเธอกับฉันมันก็ไม่ต่างกันหรอก ถึงต้องมาลงเอยแบบนี้ด้วยกันไง
โอ้ย ไม่ดีเลยจ้ะ
คิดถึงจังเลยบีม
คิดถึงเหมือนกัน
บีม ไม้
ออม ฟ้า
มากันนานหรือยังเนี่ย
มาได้สักพักแล้ว มามานั่งก่อนเร็ว
เดี๋ยวนะออม นี่เธอจะแต่งตัวธรรมดาไปไหม นานๆจะเจอกันสักทีนะ
ก็ไม่นะ พวกเราก็เพื่อนกันทั้งนั้น
จริงด้วย ไม่เห็นต้องมีพิธีรีตองอะไรเลย
ดูสิ พี่หมูนัดพวกเรามาเลี้ยงข้าว แต่ตัวเองยังไม่มาเลย ไม่รู้จะหลอกกันหรือเปล่า
มาแล้วจ้า พี่มาแล้ว แหม บ่นกันจังเลยนะ
นึกว่าพี่หมูจะหลอกให้พวกเรามาเกอร์ซะอีก
ไม่หรอกจ้า
ว้าย อะไรกันเนี่ย พี่หมูทำไมแต่งตัวโทรมแบบนี้ล่ะคะ อย่างนี้จะมีเงินเลี้ยงพวกเราไหมเนี่ย
จริงๆ ไม่ต้องเลี้ยงพวกเราก็ได้นะคะ หารกันเหมือนตอนมหาลัยก็ได้
ฉันเห็นด้วยนะ
แต่ฉันไม่เห็นด้วย
ฉันก็ไม่เห็นด้วย พี่หมูเขาเป็นพี่รหัส ก็ควรเลี้ยงพวกเรา ก็ถูกแล้วแหละ
แต่ว่า
พอพอไม่ต้องเถียงกัน วันนี้พี่ตั้งใจจะมาเลี้ยงจริงๆ มามา สั่งอาหารกันดีกว่า
ใช่ ตอนนั้นพี่หมูเป็นพี่รหัสที่คอยดูแลและช่วยเหลือพวกเรามาตลอดจริง
ใช่ เป็นอะไรที่แบบซึ้งมากเลยอะตอนที่ฟ้าไม่มีเงินกินข้าวนะ พี่หมูก็ซื้อข้าวมาให้กิน ตอนที่ฟ้าโดนรังแก พี่หมูก็เข้ามาช่วย
ๆ ใช่ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลย
ถ้าพี่หมูมีอะไรให้ฟ้าช่วยบอกฟ้าได้เลยนะคะ ฟ้ายินดีช่วยทุกเรื่องเลยค่ะ
ออมด้วยค่ะ พี่หมู เป็นอะไรคะ หรือว่าพี่กำลังเดือดร้อนอยู่ใช่ไหม
อย่าบอกนะว่า พี่หมูหลอกให้พวกเรามากินฟรีเพื่อมาขอความช่วยเหลือจากพวกเรา
พูดอะไรอย่างนั้นอะบีม ฟังเหตุผลพี่หมูก่อนสิ
บริษัทพี่กำลังจะถูกฟ้องล้มละลาย ถ้าไม่มีเงินไปจ่าย5 ล้าน
5 ล้าน
ไม่เป็นอะไรนะพี่หมู ไม่ต้องคิดมาก
บีม ไมค์พวกเธอกำลังจะเปิดบริษัท พอจะช่วยเหลือพี่หมูได้ไหม
ฉันไม่มีให้ยืมหรอก
ใช่ ถึงมีฉันก็ไม่ให้ ขืนให้ไปไม่รู้มีปัญญาคืนหรือเปล่า
ถ้าพี่นัดพวกเรามาเรื่องนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวกลับก่อนนะคะ ไปกันเถอะไมค์
ไป
บีม เดี๋ยวก่อนสิบีม บีม
พี่หมูคะ ออมคงช่วยพี่ได้นิดหน่อย เงินเก็บออมมีแค่40,000เอง
ส่วนฟ้าก็มีเงินเก็บแค่30,000ถ้าพี่หมูต้องการฟ้าช่วยได้นะคะ
ขอบใจนะฟ้า ออม
ลองโทรหาออมหรือยัง เห็นว่าหุ้นกันเปิดบริษัทกับฟ้า น่าจะมีเงินให้เรายืมอยู่นะ
โทรแล้วไม่รับโทรศัพท์ทั้งคู่เลย
แล้วพี่หมูล่ะ
โอ้ย ไลน์นั้นไม่ต้องโทรให้เสียเวลาหรอก ได้ข่าวว่าบริษัทโดนยึดจนต้องไปขอยืมเงินฟ้ากับออมมาเปิดร้านข้าวไข่เจียว
จริงเหรอ แล้วตอนนี้พี่เขาไปขายที่ไหนล่ะ
รู้สึกจะขายอยู่หน้าบริษัทออมนะ
ในเมื่อออมไม่รับโทรศัพท์ งั้นพวกเราก็บุกไปขอยืมเงินที่บริษัทมันเลยดีไหม
ก็ดีนะบีม
หืมหอมจังเลยไหมคะ
จ้า ขอบใจนะรอแป๊บนึง ไข่เจียวร้อนๆมาแล้วจ้า
ขอบคุณครับแม่ค้า
ครับเจ๊
อุ๊ยบีม นั่นพี่หมูหรือเปล่านะ
ไม่ใช่หรอกมั้ง พี่เขาเป็นถึงเจ้าของบริษัท จะมายืนขายข้าวไข่เจียวแบบนี้ได้ยังไงล่ะ
การที่เราปล่อยความทุกข์ที่หนักออกจากชีวิต แล้วโฟกัสแค่ความสุขที่อยู่ตรงหน้า แค่นี้ก็ทำให้เรามีรอยยิ้มได้ทุกวันแล้ว
เพ้ออะไรของพี่อะ
ถ้าตอนนั้นพวกเธอให้พี่ยืมเงิน ไม่แน่ตอนนี้ พี่อาจจะเครียด จนต้องเข้าโรงพยาบาลเลยก็ได้มั้ง
ตอนนี้ดูแล้วพี่ก็คงเครียดเหมือนเดิมนั่นแหละ
บีม เราไปหาออมกันเถอะ อยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกคลื่นไส้ เหม็นไข่เจียว
ไป
แม่ค้า เอาข้าวไข่เจียวจานหนึ่งครับ
อ๋อ ได้จ้ะ
นาออม ช่วยพวกฉันหน่อยนะ ถ้าพวกเธอไม่ช่วยฉัน บริษัทฉันต้องโดนเงินแน่
ใช่ ออมช่วยฉันแล้วนะ
อย่าทำแบบนี้เลยนะ ลุกขึ้นเถอะ
ใช่ มานั่งคุยดีๆกันดีกว่า
ๆอืม ก็ได้
ที่พวกฉันไม่ให้ยืม เพราะบริษัทฉันกำลังมีปัญหาอยู่ ฉันก็ต้องไปยืมเงินคนอื่น เพื่อมาพยุงบริษัทเหมือนกัน
ถ้างั้นเธอยืมเผื่อพวกฉันได้ไหม
นะ ฉันขอร้อง ช่วยพวกฉันทีนะ
ออม
พี่หมู
พี่หมู ขึ้นมาทำอะไรข้างบนเนี่ย
นี่คงจะมียืมเงินออมอีกนะสิ
อย่างว่าล่ะ ขายข้าวไข่เจียว มันจะไปพอกินอะไร
พี่หมูเขาไม่ได้มายืมเงินหรอก เขาเอาเงินมาให้พวกฉันต่างหาก
ฮะ เธอว่าไงนะฟ้า
ฟ้า ออม เงินเก็บพี่มีแค่500,000เอาไปหมุนกันก่อนนะ ไว้พี่ได้มากกว่านี้เมื่อไหร่ เดี๋ยวจะเอามาให้ใหม่
ขอบคุณค่ะพี่ลูกหมู
ขอบคุณค่ะ ท้ายที่สุดพี่ลูกหมู พี่รหัสคนเดิมของเราก็ช่วยเหลือพวกเราเช่นเคย
ไม่เป็นไร พี่ช่วยได้เสมอ
พี่หมูคะ ช่วยพวกเราด้วยค่ะ บริษัทของพวกเรากำลังจะโดนยึด หนูขอยืมเงินพี่หมูด้วยได้ไหมคะ
พี่เสียใจด้วยนะ พี่คงให้ยืมไม่ได้หรอก
แล้วทำไมทีออมให้ยืมได้ล่ะ
เพราะตอนที่พี่ลำบาก ก็มีแต่ออมกับฟ้านี่แหละ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยพี่ ส่วนพวกเธอสองคน กลับทอดทิ้งพี่ ตอนนี้ต่อให้พี่มีเงิน ก็ไม่มีวันให้พวกเธอยืมเด็ดขาด
พี่หมู
ออม ฟ้า งั้นพี่ขอตัวไปขายข้าวไข่เจียวก่อนนะ
ค่ะพี่หมู ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่หมู
พี่หมู พี่หมู
พี่หมูอย่าเพิ่งไปค่ะ
พวกเธอสองคนกลับไปเถอะ พวกฉันไม่มีเงินให้ยืมหรอก
แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงดีเนี่ย
นี่เราต้องปล่อยให้บริษัทถูกยึดจริงๆหรอ